สิ่งเดียวในโลกที่สามารถควบคุมได้นั่นคือ ทางเลือกของตัวเอง คุณคุณที่รัก ฉันขอบรรยายถึงคุณลักษณะของความรัก ที่เรียกว่าพลังอำนาจ เพื่อให้พวกเราได้กระจ่างแจ้ง ในสิ่งที่ได้ถูกรวบรวมให้มาเป็นส่วนหนึ่งของคุณสมบัติของความรัก ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของการนำทางพลังอำนาจให้กับชีวิตของพวกเรา เมื่อใดก็ตามที่ผู้คนยอมเปิดตัว เพื่อบริหารจัดการกับเส้นทางชีวิตที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุด มากกว่าจะปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม นั่นเท่ากับพวกเขาได้ก้าวไปสู่พลังอำนาจส่วนตัว และเริ่มต้นเขียนเรื่องราวชีวิตให้เป็นไปตามเหตุการณ์ที่พวกเขาได้ประจักษ์แจ้ง แต่สิ่งที่จะต้องยอมรับก็คือ พลังอำนาจของแต่ละคนใช่จะสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นแต่ละคนต่างก็จะมีพฤติกรรมในบางส่วน ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน เพราะในชั่วชีวิตหนึ่ง พวกเขาต่างก็ได้รับในสิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะ ประสบการณ์ และสามัญสำนึก เพื่อใช้ในการช่วยยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นไป ทั้งในด้านของความเข้าใจและภูมิปัญญา ซึ่งผู้ที่เต็มใจในการเผชิญหน้ากับตัวเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา ก็จะทำให้นานาสัมพันธภาพของพวกเขามีความหมายมากยิ่งขึ้น และทำให้ชีวิตได้พบกับความสุขสงบ พวกเขาจะกลายเป็นผู้ที่มีขีดความสามารถในการตัดสินใจและแกร่งกับบทบาทละครชีวิตของพวกเขามากยิ่งขึ้น พวกเขาจะลุกขึ้นต่อสู้กับความท้าทาย การควบคุมอารมณ์ ความคิด คำพูด และความอยากในอาหาร รวมถึงสารพัดตัณหา โดยทำการปลดปล่อยอุปนิสัย และพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ให้มันมีที่อยู่อีกต่อไป ซึ่งการปฏิบัติเช่นนี้ จะทำให้พวกเขามีอิสรภาพ อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และเป็นเสรีภาพที่เกิดจากสามารถเคารพในความรู้สึกของตนเอง และเป็นผู้ที่ให้ความเคารพนอบน้อมต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่ได้โอบกอดพลังอำนาจของตัวเองแล้ว จะมีความแกร่งในพลังจิต จิตตานุภาพ มีความซื่อสัตย์ และมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่กับความกระจ่างแจ้งในมโนธรรม ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของความบริสุทธิ์ ที่อยู่ภายในจิตวิญญาณของพวกเขา และการได้ใช้สิทธิส่วนบุคคลในพลังอำนาจนี้ ก็จะเป็นการเติมของขวัญให้กับพวกเขาเองในด้านพรสวรรค์ ที่จะแสดงออกด้วยวิธีการที่โดดเด่นและน่าทึ่ง ซึ่งเมื่อใดที่พวกเขาได้กลับสู่พลังอำนาจในตัวเอง และเป็นเจ้าของพลังอำนาจในทุกๆด้านแล้วล่ะก็ พวกเขาจะรู้สึกได้ถึงความกล้าหาญและมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เวลาในแต่ละวัน ไปกับการทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำมากกว่า การทำในสิ่งที่คนอื่นยอมรับ พวกเขาจะยอมรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น และผลตอบแทนจากวิถีทางที่พวกเขาเลือกด้วยความสงบนิ่ง พวกเขามักจะใช้เวลาอันเงียบสงบในการพิจารณาคุณค่าของการได้ตระหนักถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาได้มาจากความเป็นตัวตนของพวกเขาอย่างแท้จริง พวกเขาจะแสวงหาและได้พบสิ่งที่พิเศษบางอย่างที่สะท้อนตัวตนของพวกเขา และจะก้าวต่อไปในการตามหาการแสดงออกของมัน พวกเขารักในความรู้สึกของความสงบ ความสมดุล และความสุขที่อยู่ภายใน จากการที่พวกเขาได้เป็นผู้มีพลังอำนาจในตัวเอง พวกเขาจะหลีกเลี่ยงผู้คนและสถานที่ที่มีแนวโน้มในการนำความสับสนมาสู่ความรู้สึก ในพลังอำนาจส่วนตัวของพวกเขา โดยการรักษาสิทธิของความถูกต้องที่แท้จริงของพวกเขาเอาไว้ ให้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการตัดสินใจในสิ่งที่พวกเขากระทำทั้งหมด พวกเขารู้ว่าทุกๆคำตอบที่พวกเขาต้องการนั้นมีพร้อมอยู่ภายในพวกเขา เพียงแค่เชื่อมต่อกับแหล่งที่มาอันศักดิ์สิทธิ์และผู้คนรอบๆตัวเท่านั้นเอง พวกเขาเชื่อในตัวเองและรู้ถึงจุดแข็งที่อยู่ภายในตัวพวกเขา พวกเขาเข้าใจดี สิ่งเดียวในโลกที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือทางเลือกของตัวเอง พวกเขาสามารถบอกรายละเอียดได้ว่า เหตุที่พวกเขาตัดสินใจเลือกสิ่งเหล่านั้น ก็เพื่อเติมเชื้อให้พวกเขามีพลังแกร่งกล้า พอที่จะลุกขึ้นยืนอยู่บนโลกใบนี้ด้วยตัวเอง พวกเขารู้สึกได้ถึงความมั่นใจและเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งในเจตคติของตนเอง และเรียนรู้ที่จะเก็บสต็อกไว้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพื่อไว้ใช้ในชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะตรวจสอบทุกแง่ทุกมุมในประสบการณ์ เพื่อให้ภายในมีความพร้อมและแข็งแกร่ง และเพื่อทำให้เกิดความคล่องตัวต่อการวิวัฒนาการกับสิ่งใหม่ๆที่ได้พบ พวกเขาเรียนรู้ที่จะเข้าถึงความท้าทายด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นกลางๆ หรือไม่ก็ใช้กรอบความคิดในเชิงบวกในการอ้างอิง พวกเขาจะสอนตนเองด้วยการพิจารณาในสิ่งที่พวกเขาชอบและไม่ชอบ และปักหมุดไว้ด้วยความแม่นยำในสิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึก เพื่อที่จะได้เข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาจะแสดงออกซึ่งพลังอำนาจในรูปแบบของพวกเขาเอง และไม่วิตกกังวลกับเรื่องราวที่ไร้เหตุผล แต่จะใช้ความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมมาเป็นกระบวนการในการประเมินผล พวกเขากล้าที่จะทำตามคำแนะนำที่มาจากภายในอย่างแท้จริง และจะทำอย่างมีความสุข ในขณะที่ยังคงเปิดใจในการรับความคิดเห็นจากผู้คนรอบตัว พวกเขามักขอความเห็นชอบจากหัวใจของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในคำเตือนที่มาจากภายใน เพื่อที่จะให้ครูที่อยู่ภายในได้อยู่อย่างปลอดภัย เมื่อความรู้สึกเคลื่อนออกจากสมองและเข้าไปในหัวใจ พวกเขาก็จะได้ยินเสียงที่รุ่มลึกของความหยั่งรู้ของเขาเองในการแนะแนวทาง พวกเขาจะเริ่มตื่นตัวและตระหนักถึงความสำคัญในด้านคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมในด้านของความซื่อสัตย์และเห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำความสุขสงบมาให้แก่ตนและคนรอบข้าง พวกเขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าพวกเขาควรจะรักและเคารพตัวเอง ด้วยการให้เกียรติในทุกๆด้านของตัวเองและผู้อื่น พวกเขาจะกำหนดชะตาชีวิตและรับผิดชอบต่อโชคชะตาของตัวเอง และปลูกฝังความสุขรวมถึงนานาทัศนคติที่เกี่ยวกับการมีชีวิตให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น พวกเขาจะเจนจัดในการเลือกสิ่งที่จะทำให้เป็นผู้ที่มีพลังอำนาจ เพื่อให้ได้เป็นผู้เขียนบทละครชีวิต บทชีวิตของตัวเอง ด้วยความคิดที่เป็นอิสระ และเพื่อให้การใช้ชีวิตของพวกเขาได้อยู่ในขอบเขต เงื่อนไขของตัวเองอย่างแท้จริงตลอดไป พวกเขาได้ค้นพบเสรีภาพที่อยู่ภายในตัวเองอย่างแท้จริง และเริ่มรู้ว่าสิ่งใดเป็นพลังของเขา อีกทั้งรู้ว่าพลังอำนาจที่แท้จริงนั้นมันคืออะไร พวกเขาเป็นผู้ที่ชี้ขาดได้อย่างถูกต้องและถูกใจ พวกเขาแน่วแน่ในเรื่องค่านิยม จรรยาบรรณ จริยธรรม และศีลธรรม พวกเขาจะไม่หลับหูหลับตาเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือได้ยิน แต่พวกเขาจะประเมินทุกสถานการณ์ที่นำเสนออย่างถี่ถ้วนและรอบคอบ พวกเขาเลือกที่จะใช้หัวใจมากกว่าสมองในเรื่องของความเชื่อ เพื่อการตัดสินใจในการสร้างสรรค์และการใช้ชีวิต พวกเขาเป็นผู้ที่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในการกำกับการแสดงและเป็นยามเฝ้าประตูชีวิตของเขาเองไปพร้อมกัน พวกเขาจริงใจกับตัวเอง ผู้คนก็ชื่นชอบในความน่าเชื่อถือ และอยากทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้มากยิ่งขึ้น พวกเขาจะแสดงออกถึงความกล้าหาญในการใช้อำนาจศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่เหนือชีวิต พวกเขาจะแสดงออกซึ่งความเป็นไปได้ให้แก่ผู้คนได้เห็น และยังสามารถทำให้เป็นจริงได้ด้วยตัวเขาเอง ซึ่งก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใช้พลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์นี้ต่อไปชั่วชีวิต ท้ายนี้ขอให้พวกคุณรู้ว่า การอ้างสิทธิ์ในการใช้พลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวพวกคุณเอง จะสามารถช่วยให้พวกคุณเป็นอย่างที่พวกคุณต้องการจะเป็น มีในสิ่งที่พวกคุณต้องการจะมี และสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณต้องการที่อยู่ภายในหัวใจได้อย่างแท้จริง